ครับ สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรพีระศักดิ์ฉายประสาทมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับวันนี้มาจัดงานนิทรรศการนะครับแล้วก็ในส่วนของการเผยแพร่องค์ความรู้หรือถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับจากงานวิจัยที่ได้รับงบประมาณจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับงานที่เรามาถ่ายทอดองค์ความรู้วันนี้ก็มีในเรื่องของมะม่วงนะครับมีในเรื่องของการส่งออกมะม่วงนะครับไปประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศเกาหลีใต้โดยการส่งออกทางเรือนะครับแล้วก็การส่งออกมะม่วงมหาชนกนะครับแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยไปประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากที่มีการฉายรังสีในการป้องกันกำจัดแมลงวันทองแล้วนะครับนอกจากนั้นจะมีในเรื่องของส้มโอนะครับที่ทำทำการฉายรังสีแล้วก็สามารถส่งออกไปสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จนะครับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับก็จะมีในเรื่องของมังคุดนะฮะการทำมังคุดนอกฤดูในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับว่าทำยังไงที่เราสามารถจะผลิตมังคุดได้เช่นเดียวกับระยองและจันทบุรีแล้วก็ประเทศจังหวัดตราดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้ในเขตภาคเหนือตอนล่างเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของทุเรียนนั้นเราได้นำในเรื่องของเทคโนโลยีในการประเมินการสุกแก่นะครับแทนที่เราจะเอาไม้เคาะทุเรียนนะครับเราก็มีเครื่องวิเคราะห์การสุกแก่โดยการใช้เทคโนโลยีเรียกว่า Near Infrared Spectroscopy นะครับหรือ เอ็น เอ อาร์ ที่สามารถจะบอกได้ว่าทุเรียนมีการสุกแก่มากน้อยขนาดไหนซึ่งความแม่นยำอยู่ประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับณปัจจุบันเนี่ยเรามีการส่งออกทุเรียนนะครับเฉพาะเนื้อเนี่ยส่งไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยประมาณอาทิตย์ละหนึ่งตันนะครับโดยการขนส่งทางเครื่องบินนะครับแล้วก็มีการใช้ตัวยืดอายุนะครับที่สามารถจะเก็บรักษาทุเรียนได้นะครับโดยที่ทุเรียนที่มีเฉพาะเนื้อเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึงประมาณหนึ่งเดือนนะครับอยู่ได้เราสามารถที่จะวางจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกาได้รวมทั้งประเทศอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ก็ตามก็มีการส่งออกนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราทำก็คือในเรื่องของมะยงชิด ซึ่งในส่วนของมะยงชิดเนี่ยเราได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานมากนะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างมากกว่า สามสิบ ปีนะครับก็มีการจัดประกวดในเขตภาคเหนือตอนล่างโดยเฉพาะมหาลัยนเรศวรเนี่ยจัดประกวดทุกปีนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องการปลูกมะยงชิดนะครับให้ได้คุณภาพและมีมาตรฐานตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีในเรื่องของการที่จะทำให้มะยงชิดเนี่ยออกดอก ก่อนฤดูนะครับหรือนอกฤดูโดยการใช้แสงไฟนะครับเช่นเดียวกับนครนายกนะครับก็คือใช้ไฟจาก แอล อี ดี ที่ติดที่ต้นของมะยงชิดนะครับตอนกลางคืนเปิดไฟไปตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับถึงประมาณสักสี่ทุ่มนะครับทุกวันก็สามารถจะทำให้มะยงชิดเนี่ยสามารถออก ก่อนฤดูนะครับหรือนอกฤดูได้ประมาณหนึ่งเดือนซึ่งตอนนี้มะยงชิดในเขตภาคเหนือตอนล่างก็สามารถจำหน่ายได้แล้วนะครับราคาจำหน่ายประมาณสองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับอีกงานหนึ่งที่เราทำก็คือในเรื่องของ องุ่นชัยมัสแคตนะครับที่เราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับในการที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีในการปลูกองุ่นชัยมัสแคต ตอนนี้เราก็ประสบความสำเร็จนะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลก สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร ลำปาง แล้วก็เชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มีการขับเคลื่อนจากการที่เราได้รับทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติในการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการปลูกองุ่นชัยมัสแคตที่เป็นองุ่นที่ไร้เมล็ดนะครับแล้วก็มีความต้องการค่อนข้างสูง แล้วก็ผลตอบแทนให้กับเกษตรกรเนี่ยทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีรายได้ดีครับผม ในส่วนของกิจกรรมที่ จัดให้นิสิตนักศึกษานะครับก็คือในเรื่องของผลไม้หรรษา มีการตอบคำถามนะครับจากงานวิจัยที่มาเผยแพร่หรือมาถ่ายทอดเทคโนโลยีในในวันนี้นะครับมีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการถามตอบนะครับกิจกรรมในเรื่องของเกมนะฮะที่เรียกว่าเกมบิงโกเนี่ยครับแล้วก็ได้มอบรางวัลให้กับนิสิตนักศึกษาและผู้สนใจทั่วไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตุ๊กตาผลไม้นะครับหรือว่าของชำร่วยต่างๆแล้วก็มีในเรื่องของผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับก็จะมีเยลลี่มะม่วงนะครับซึ่งเป็นความต้องการของ เรียกว่าผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานนะครับโดยเฉพาะบูธของเราเนี่ยผลไม้หรรษาในความต้องการสูงมากครับวันนี้ก็ มีทุกคนมาถามหาว่าจะขอซื้อนะครับว่ามีจำหน่ายที่ไหนแล้วก็ เป็นที่ต้องการของผู้ที่มาเยี่ยมชมงานทุกท่านครับวันนี้ครับ